เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ที่ฟังก์ชันเดิมกดเรียกใช้ครับข้อความแจ้งเตือนนะครับ มีรถกี่คันไปเวลากี่โมงนะครับ ก็จะแจ้งเตือนหมดเลยนะครับ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยข้อความนี้นะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ใน อี พี นี้เราจะทำการแจ้งเตือนว่าในแต่ละวันรถเราไปไหนบ้างนะครับ เรามาที่ Google Drive ของเราที่โฟลเดอร์ระบบจองรถยนต์นะครับ อี พี ที่แล้วเราได้ทำระบบจองรถยนต์แล้วก็เราได้ทำ Google Sites ไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรามาคลิกขวานะครับ พื้นที่ว่างๆ จากนั้นเลือกเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นเลือกสคริปต์ของ Google Apps เหมือนเดิมครับ กดสร้างสคริปต์ โครงการไม่มีชื่อตรงนี้ขอเป็นชื่อก่อนนะครับ แจ้งเตือนตารางรถนะครับ ฟังก์ชันที่ไม่อยู่ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นวางโค้ดนี้ลงไปครับ เมื่อเราวางโค้ดนี้ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนอยู่กันอยู่สองที่ก็คือเป็น Line Token นะครับ แล้วก็ ไอ ดี Calendar นะครับ การออก Token Line นะครับ ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรสามารถไปดูได้ที่คลิปย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอวาง Token Line ใส่เลยนะครับ ผมขอใช้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวครับ วางแทน Token Line เลยนะครับ Line Token ครับ เสร็จแล้ว ไอ ดี Calendar ครับ ก็จะเป็น ไอ ดี Calendar ตัวเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอคัดลอกตัวนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนสองอย่างนี้แล้วนะครับ ตรงอื่นก็ไม่มีที่เปลี่ยนแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟหนึ่งครั้ง จากนั้นเรามาเพิ่ม trigger ในการแจ้งเตือนนะครับ ยังไม่มี trigger กดบวกเข้ามาครับ ก็เลือกเป็นฟังก์ชันนี้เลยนะครับ Send Daily Calendar Event to Line ตอนนี้ก็เป็น Head ไม่เปลี่ยนนะครับ เลือกแหล่งที่มาของกิจกรรมเลือกเป็นตามเวลานะครับ เลือกประเภทของ trigger นะครับ ก็เครื่องมือจับเวลาเป็นวันนะครับ เลือกเวลาของวันนะครับ ก็เราน่าจะให้แจ้งเตือนประมาณอ่ะหกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับ วันหนึ่งนะครับ ว่ารถวันนี้วิ่งไปไหนบ้างนะครับ จากนั้นการแจ้งเตือนความล้มเหลวก็ให้แจ้งเตือนทันทีก็ได้นะครับ กดบันทึกครับเกิดข้อผิดพลาดโหลดซ้ำครับ เสร็จแล้วเลือกอีเมลครับ Advanced ไม่ปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปยอมรับเพิ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นมาที่ตัวแก้ไขสคริปต์ เราลองมาเรียกใช้ดูนะครับ เป็นเรียกใช้ฟังก์ชัน send daily calendar event to line นะครับ เรามากดเรียกใช้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเปิดไลน์ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจำลองแท็บเล็ตด้วย ดี แอล Player นะครับ โอเคนะครับ อ่า เมื่อเราเปิดไลน์มาแล้วนะครับ สำหรับฟังก์ชัน Send Daily Calendar Event to Line ตรงนี้นะครับ อ่า ลองมากดเรียกใช้เลย อ๋อ ก็จะมีข้อความบอกว่าวันนี้ไม่มีตารางรถนะครับ ไม่ได้ส่งไปที่ ไลน์ นะครับ ก็คือโค้ดนี้นะครับ วันไหนที่ไม่มีตารางเดินรถนะครับ ผมจะใส่เป็น logger จุด log เอาไว้เพื่อไม่ให้แสดงในแต่ละวันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้แสดงข้อความนี้นะครับ เรามาสั่งให้ไป send line notify นะครับกด Ctrl C นะครับ แล้วก็แทนที่ logger จุด log ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับกด save หนึ่งครั้ง ลองเรียกใช้อีกครั้งหนึ่งครับ มาแล้วนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ตารางรถวันนี้นะครับ วันนี้ไม่มีตารางเดินรถนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้เห็นข้อแตกต่างการทำงานของสคริปต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มลงไปในนี้นะครับ วันที่แปดวันนี้นะครับ เจ็ดแปดเก้าสอง จองวันที่แปด อ่า เวลา สามศูนย์ศูนย์ แปดเก้าสอง นะครับ บ่ายโมงถึงบ่ายสองครูน้ำไปประชุมอำเภอจองรถยนต์ โอเค จองได้นะครับ ลองมา refresh นะครับ มาหรือเปล่า อ่ะ มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปจองอีกสักคันหนึ่งเจ็ด เมื่อกี้เจ็ดแปดเก้าสองนะครับ ทีนี้จองเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง วันนี้เลย โอเคนะครับ แล้วก็กดจองรถยนต์ครับ โอเค จองสำเร็จนะครับ ดูที่ตารางก็มีรถอยู่สองคันที่วันนี้ต้องใช้นะครับ ทีนี้เราลองกลับมาดูโค้ดการแจ้งเตือนนะครับ ที่ฟังก์ชันเดิมกดเรียกใช้ครับ มาแล้วนะครับ ข้อความแจ้งเตือนนะครับ มีรถกี่คันไปเวลากี่โมงนะครับ ก็จะแจ้งเตือนหมดเลยนะครับ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยข้อความนี้นะครับ การแจ้งเตือนเราก็สามารถไปปรับแต่งได้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับโค้ดผมก็จะวางไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ